สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเช้าเช้านะคะ เมื่อคืนฝนตกนะคะ วันนี้เราก็ดูมาดูสภาพของน้องบานเย็นนะคะ น้องบานเย็นจะแฉะไหมดูสภาพตอนนี้ก็ <laughs> เล่นขี้โคลนด้วยนะคะ เล่นขี้โคลน แฉะ เดี๋ยวนะคะสภาพของอันนี้ฝนตกเมื่อคืนค่ะ พ่อควานที่นอนพ่อควานก็เปียกหมดนะคะเพราะไม่มีที่อยู่เลยฝนตกมาตอนดึกๆนะคะ ก็เปียกที่นอนนะคะนอนเต็นท์เต็นท์ที่นอน พ่อควานนอนเฝ้าช้างนะคะ นอนกับเป็นเพื่อนกับบานเย็นนะคะ นี่นะคะนี่นะคะ ค่ะ สภาพของน้องบานเย็นนะคะ ฝนตกมาก็ไม่มีที่นอนเลยนะคะ พ่อควานก็ ฝนตกเอาไม่ทันนะคะ นอนเมื่อคืนนอนตรงนี้นะคะ เปียกหมดนะคะ ที่นอนพ่อควาน เปียกค่ะ เปียกหมดเลยนะคะ เปียกหมดเลยพ่อควานก็เลย ก็เลยย้ายเข้าไปตอนกลางคืนนะคะ ไม่มีที่นอนเพราะว่าเปียกหมด เนี่ยนะคะ แฉะนะคะแฉะ เมื่อวานเมื่อวานสแลมเราไม่หลุดนะคะ เมื่อวาน <laughs> สแลมก็ ยังดีนะคะ เมื่อวานไม่หลุดนะคะ บานเย็น บานเย็นสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เสียง อ่าบานเย็นน่ารักมากเลยนะคะ ดูบนหัวบานเย็นนะคะ ดูบนหัวบานเย็น ข้างหลังนะคะ ช็อกโกแลตเลยนะคะ ช็อกโกแลต นี่นะคะ สภาพที่ฝนตกเมื่อคืน บานเย็นก็อยู่สภาพนี้นะคะ พ่อควานก็เปียกหมดเลยนะคะ พ่อควานนอนอยู่ทั้งคืนก็เปียกหมดเลยนะคะ วิ่งเข้าไปเปลี่ยนเสื้อผ้า มันเย็น น้องบานเย็นดูสภาพน้องบานเย็นนะคะตอนนี้ก็เป็นช็อกโกแลตนะคะเป็นช็อกโกแลตไปเลยนะคะ น้องฉลาดนะคะรู้จักหมุนสเกิลด้วยนะคะ ฉลาดมากเลยนะคะเรื่องเล่นโซ่นี่ไว้ใจบานเย็นเลยนะคะ เดี๋ยวสักพักพ่อควานก็จะมา เก็บพื้นที่นะคะจะมาเก็บขี้เก็บนี่นะคะตอนนี้พ่อควานของเรายังไปตัดหญ้าให้น้องอยู่นะคะก็เลยยังไม่ได้ ยังไม่ได้มา ทำความสะอาดให้น้องนะคะ รอแป๊บหนึ่งนะคะพ่อควานของเราไปตัดหญ้าอยู่นะคะ บานเย็นสวัสดีค่ะแล้วเสียงหน่อยลูกเสียงหน่อย เสียงเสียงดังๆ ค่ะค่ะเสียงสูงสูงสูงยก โอ้โหบานเย็นของเราน่ารักมากเลยนะคะเพราะอยากกินค่ะอยากกิน อยากกินนะคะหิว ส่วนวันนี้แม่ควานก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ จะมาพบกับแม่ควานไว้ใหม่นะคะ เข้าท่านใดที่เข้ามาชมคลิปบานเย็นก็ขอกดติดตามเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะ ตอนนี้น้อง ไลฟ์ขายผลไม้ออนไลน์อยู่นะคะเราจะนำคะแนนนี้มาสร้างบ้านให้น้องนะคะตอนนี้เราก็ยังคะแนนก็ยังขาดเยอะนะคะคะแนนน้องบานเย็นขาดเยอะนะคะ แม่ควานขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ